สวัสดีกันตอนเย็นนะคะทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่เอ่อ เอ่อริมคลองพยูนนะคะ ซึ่งตรงนี้ จะเป็นริมคลองบริเวณที่อยู่หลังแปลงที่ดินสามไร่สองงานกับอีกสิบสี่ตารางวานะคะ ซึ่งแปลงนี้ค่ะก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นคลองพยูนอย่างที่เราบอกไว้นะคะ เรามาพามาให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะ นี่คือบริเวณคลองพยูนนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็กำลังจะทำเป็น เอ่อเป็นที่กั้นเนาะไม่ให้แบบเอ่อหล่นลงไปในคลองค่ะแบบนี้เลย ที่เห็นหนาๆกำแพงหนาๆนั่นก็คือเป็นเป็นแนวริมคลองนะคะ เห็นไหมคะ แข็งแรงถาวรค่ะ แล้วก็น้ำเนี่ยก็ไหลเบาๆเอื่อยๆลงไปที่ ทะเลบริเวณหาดพยูนนะคะ เนี่ยค่ะ ที่อันนี้ก็คือเป็นบริเวณริมคลองเนาะริมคลองก็คือเป็นเนื้อที่ที่เป็นส่วนของคลอง ส่วนเนื้อที่ที่เป็นของแปลงสามไร่สองงานก็คือบริเวณนู้นค่ะที่จอดรถอยู่ ข้างๆจอดรถนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นถนนสาธารณะนะคะ นี่แหละค่ะ ซึ่งโซนนี้ก็เรียกได้ว่าจะมี เรียกว่ามี ที่ดินริมตลิ่งหรือเป็นประมาณที่งอกอะค่ะค่อนข้างเยอะสำหรับแปลงนี้นะคะ แล้วก็ริมคลองค่ะสวยๆแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวน้ำเซาะเลยค่ะ แล้วก็เวลาทำสร้างอาคารเนี่ยระยะร่นก็สบายๆเลยค่ะ เพราะว่าริมคลองอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ระยะความห่างระหว่างคลองอะค่ะ ไปถึงแนวแปลงที่ดินค่อนข้างกว้างนะคะทำให้แปลงนี้ได้ประโยชน์จากที่ดินมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากค่ะ ริมคลอง แล้วก็คลองเนี่ยเขาก็ทำไปไกลมากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพามาดูโซนนี้ คลองอยู่ลึกมาก ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วมเลยค่ะ อืม แบบนี้เลยค่ะ นี่คือริมคลองพยูนบ้านฉางนะคะ ที่เขาทำเป็นเขื่อนกั้นเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะทำเป็นอ่าเนี่ยค่ะ อ่า เขาเรียกว่าเป็นกำอ่าเป็นรั้วเหล็กอะค่ะกั้นตามริมคลองอีกทีนึง สวยงามนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงสามไร่อะค่ะ ก็คือบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาเดินดู ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะที่อยู่ใน ที่อยู่ข้างๆแปลงนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือเป็นสวนริมตลิ่ง หรือเป็นสวนที่อยู่หน้าแปลงเราพอดีก็คือเราสามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะ โซนนี้ก็คือส่วนของคลองซึ่งมีความกว้างมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญคือปกติอะที่ดินริมคลองเนี่ยเวลาเราสร้างอาคารเนี่ยเราต้องเผื่อระยะร่นใช่ไหมคะ แต่ว่าตรงนี้ด้วยความที่บริเวณที่เป็นน้ำอะค่ะเขามีเขื่อนกั้น ดังนั้นระยะร่นของเราก็ปลอดภัยมากๆค่ะ เนี่ยครับนี่คือพื้นที่ภายในแปลงค่ะ ก็ปกติก็จะปลูกมันสำปะหลังนะคะ ตรงนี้ก็ถอนไปหน่อยนึงเนาะแล้วก็พื้นที่ตรงเนี้ย คือพื้นที่ที่เป็นสามไร่สองงานทั้งหมดเลยค่ะ เนี่ยเราพาเดินเข้าไปด้านในนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นที่เป็นริมต้นไม้นะคะ เป็นริมแปลงนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะคะ ด้านข้าง อ่า ตอนนี้ยังเป็นดินอยู่เนาะ เพราะว่าแปลงของเราอะค่ะ แปลงนี้ถือเป็นแปลงท้ายซอยเลยนะคะ เป็นแปลงท้ายสุด ถนนก็เลยยังขยายที่เป็นคอนกรีตยังเข้ามาไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินดูด้านใน ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะคะ แปลงนี้ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นส่วนที่เป็นริมคลองค่ะ คลองก็จะอยู่อยู่ลึกลงไปดังนั้นนะคะ ส่วนที่เป็นริมคลองอาจจะต้องถมเยอะหน่อยนะคะ เนี่ยพื้นที่ที่ปลูกมันก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะ เราจะมีภาพมุมสูงให้ดูอีกทีนึงนะคะ แต่นี้เราพามาดู รอบๆค่ะว่าถ้าเกิดว่าซื้อแปลงนี้ไปจะทำอะไรได้บ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะก็ด้วยความที่คลองอะค่ะเขาอยู่ต่ำมากนะคะ ระดับน้ำก็อยู่ต่ำแล้วก็น้ำก็จะไหลลงสู่ทะเลทำให้ที่ดินบริเวณนี้ค่ะ ถ้าเกิดซื้อไปเนี่ย แนะนำให้ทำกำแพงอย่างดีนะคะ เพราะว่าไม่งั้นนะดินดินจะสไลด์ลงคลองหมดเนาะ ค่ะ โอ้ โอเคค่ะไปดูค่ะ นี่คือพื้นที่ภายในค่ะ น่าจะ ดูจากสภาพต้นมันแล้ว ปีนี้น่าจะได้ผลผลิตได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าเขาไม่มาถอนหญ้าเลย ปีก่อนๆเนี่ยได้เยอะมากนะคะ หัวมันใหญ่มาก แต่ปีนี้ดูจากสภาพต้นแล้วเนี่ย อาจจะได้ไม่เยอะ โอเคเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูริมคลองอีกด้านหนึ่งเนาะ <laughs> แปลงนี้สามไร่สองงานกับสิบสี่ตารางวานะคะ เป็นผังสีเหลือง ก็ใกล้หาดพยูนเพียงแค่สามนาทีอะค่ะ ราคาไร่ละสี่ล้านห้าแสนบาทค่ะ แปลงนี้ อ๋อเนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งอ้าวมี ลูกหมาน้อยด้วยค่ะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งคลองนะคะ นี่คือแนวแนวด้านหลังที่ติดคลองจะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย อย่างที่บอกแล้วค่ะว่านี่แนวริมคลองเนี่ยอาจจะต้องปลูกต้นไผ่เยอะขึ้นหน่อยนะคะ เนี่ยคลองอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวหาทางลงก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินดูค่ะ โอเค เอ่อสามไร่สองงานกับสิบสี่ตารางวานะคะ ราคาไร่ละสี่ล้านห้าแสนบาทค่ะ เผื่อท่านไหนสนใจที่ดินริมคลองเอาไว้ทำ อ่ารีสอร์ทนะคะ ทำรีสอร์ททำบ้านพัก ตากอากาศก็ได้ค่ะ เพราะว่าใกล้ทะเลนะคะ หรือจะทำบ้านพูลวิลล่านะคะ พูลวิลล่าริมริมคลองได้เลยเนาะ โอเค พาเดินมา โอเค โอเค ค่ะค่ะ ทุกคนเดินมา เดี๋ยวไปดูริมคลองกันค่ะ นี่ตรงนี้เป็น ริมคลองทั้งหมดนะคะ คลองพยูนบริเวณนี้ค่อนข้างกว้าง ค่อนข้างกว้างมากๆค่ะ แล้วก็เลยจะได้ จะได้เอ่อส่วนที่เป็นที่เขาทำ ทัศนียภาพปรับทัศนียภาพริมคลองอะค่ะค่อนข้างจะสวย ตอนนี้น่าจะจากจากโครงการเดิมนะคะ เท่าที่ฟังมาเนี่ยเหมือนว่าจะทำเป็น เอ่อเลนจักรยานด้วยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเลนจักรยานจะยังคงมีอยู่หรือไม่นะคะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีเป็น น่าจะเป็นกำแพงเหล็กเนาะ อ่า เป็นราวเหล็กแล้วกันค่ะ กั้นเอาไว้ คราวก่อนที่เราพาทุกคนมาเนี่ยไม่มีราวเหล็กเนาะ แต่ตอนนี้มีราวเหล็กแล้วเนี่ยค่ะ ถือว่าดูดีมากเลยค่ะ สวยงาม นี่คือคลองพยูนนะคะ เป็นแบบนี้เลย น้ำก็เบาๆแบบนี้เลยค่ะ น้ำฝั่งนี้ก็คือไหลลงทะเลนะคะ ที่น้ำไม่ใสเนี่ย เข้าใจว่าตรงตรงต้นตรงต้นสายต้นแม่น้ำอะค่ะ เขาอาจจะมีการขุดลอกนะคะ ทำให้น้ำมาเนี่ยค่อนข้างขุ่น โดยปกติถ้าลำพังน้ำปกติจะใสใสมากๆนะคะ เนี่ยบริเวณนี้ก็คือแนวคลองทั้งหมดเนาะ แล้วก็แปลงสามไร่อะค่ะ คืออยู่ด้านบนเลยค่ะ สามไร่คือริมริมแปลงอะค่ะ อยู่ด้านบน โซนนี้ที่เห็นอยู่โซนเนี้ย คือริมตลิ่งค่ะ ริมริมคลองส่วนของคลอง ดังนั้นถ้าเกิดว่า เราซื้อจากแปลงแปลงสามไร่ใช่ไหมคะ ส่วนนี้ก็ ที่เป็นที่ว่างค่ะ เราก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะ เนาะเนี่ยค่ะ พาเดินดู ส่วนส่วนของสามไร่ สองงานเนี่ยคือฝั่งนี้เลยค่ะ ตั้งแต่เสาสีแดงตรงนี้ยาวไปเลยนะคะ ที่ติดคลองยาวไปแบบนี้เลย ค่ะ สวยงาม แล้วที่อยู่ด้านสูง เนี่ยค่ะ แต่ว่าตรงระดับระดับที่อยู่ริมคลองก็ต้องปรับนิดนึงเนาะ แปลงนี้ค่อนข้าง หน้าหน้าหน้าแปลงติดติดด้านที่เป็นคลองกว้างมากค่ะ น้ำไม่มีทางที่มันจะล้นขึ้นมาได้นะคะ ค่ะ ไม่มีทางเลย ก็ถึงแม้ล้นขึ้นมาก็ไม่ถึงหน้าแปลงเรา ประมาณนี้ค่ะ นี่คือคลองพยูนบ้านฉาง เอ่อ โอเคนะคะสำหรับที่ดินริมคลองแปลงนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของดินสไลด์เท่านั้นเองเนาะเพราะว่า เพราะว่าดินอ่าตัวคลองอะค่ะค่อนข้างจะอยู่ต่ำมากกว่าแปลงที่ดินมากๆนะคะทำให้บริเวณริมริมแปลงของเราที่ติดคลองอะค่ะก็จะมีระดับที่ต่ำมาก ถ้าเราไม่ได้ทำกำแพงกั้นหรือเราไม่ได้ปลูกต้นไม้ เพื่อให้รากของต้นไม้อ่าเกาะดินเอาไว้อะค่ะ ดินก็อาจจะสไลด์ลงมาเยอะหน่อย แต่ถ้าเราทำอย่างดีนะคะ ปลูกต้นไม้หรือทำรั้วค่ะ ก็จะได้วิวที่สวยมาก เพราะว่า แนวแนวคลองอะค่ะระยะของคลองเนี่ยค่อนข้างกว้างมากกว่า ยี่สิบห้า เมตรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตรงที่เป็นแนวคลองเนี่ยเขาทำกำแพงกั้นแล้วก็มีมีราวกั้นกันตกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ สวยงามมากๆแปลงนี้อยู่ถ้าเกิดใครจะเข้ามาดูนะคะ แปลงนี้อยู่ซอยพยูนสิบเอ็ดค่ะ ซอยพยูนสิบเอ็ดอยู่ฝั่งเดียวกับที่จะไปหาดพยูนเลยอยู่ฝั่งซ้ายมือเลี้ยวเข้ามาในซอยพยูนสิบเอ็ดแปลงนี้จะอยู่ท้ายสุดเลยค่ะ ด้านหลังแปลงก็คือติดคลองนะคะมีมีด้านติดคลองประมาณเกือบเกือบเจ็ดสิบหรือแปดสิบเมตรประมาณนี้ค่ะ เป็นโฉนดพร้อมโอน ปัจจุบันเนี่ยแปลงยังปลูกต้นมันสำปะหลังอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาโพสต์ภาพมุมสูงแปลงนี้ให้ดูอีกทีนึงนะคะ แล้วก็จะใส่ไว้ในคอมเมนต์ให้ ทั้งพิกัดแล้วก็รูปแปลงให้ค่ะ เผื่อท่านไหนที่กำลังจะเลือกที่ดินนะคะ ก็ฝากแปลงนี้ไว้ด้วยค่ะ เป็นที่ดินติดคลองค่ะ ติดคลองพยูน ซึ่งคลองนี้ไม่น่ากลัว เดี๋ยวให้ดู คลองนี้ไม่น่ากลัวตรงที่เขามีกำแพงกั้นแล้วก็ มีราวกั้นแบบนี้แล้วด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ที่เห็นระยะกว้างตรงนี้ก็คือเป็นแนวคลองนะคะ แนวคลองหมายถึงเป็นพื้นที่สาธารณะที่เรียกว่าเป็นส่วนคลองสาธารณะค่ะ แล้วก็ ริมแปลงสามไร่เนี่ยคืออยู่ด้านบนเลยนะคะ เรียกได้ว่าถ้าเราทำบ้านหรือว่าทำสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ย ก็จะได้วิวคลอง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ นี่คือคลอง แต่น้ำเนี่ยก็จะเป็นจริงๆถ้าเป็นน้ำธรรมชาติจริงๆดั้งเดิมอะค่ะน้ำจะใส แล้วก็จะไหลลงฝั่งหาดพยูนฝั่งทะเลนะคะ เป็นแบบนี้เนาะอืม แต่อันนี้น่าจะเขาน่าจะกำลังขุดด้านบนนะคะทำให้น้ำขุ่น เนาะ นี่คือคลองแล้วก็ความกว้างของคลองแล้วก็ความแข็งแรงถาวรของคลองด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นะคะ นี่คือความสวยงามและก็ความปลอดภัยสำหรับที่ดินแปลงนี้ โอเค คราวก่อนที่เรามาเนี่ยเขายังไม่ได้ทำไม่ได้ทำราวกั้นเลยเนาะเดี๋ยวนี้มาไม่มีราวกั้นแล้วค่ะ ก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่าโครงการก็ทำไปเรื่อยๆ ฝั่งนู้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าอาจจะเอาหินมาปรับปรับพื้นที่หรือเปล่านะคะ ค่อนข้างสวยเลย นะคะ เราต้องคอยดูต่อไปเดี๋ยวเราก็จะพามาอัปเดตแปลงนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ เผื่อท่านไหนเล็งแปลงนี้อยู่ค่ะ ก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงแต่ว่าถ้าถ้าชอบอยากจองเลยก็ยินดีเลยนะคะสามไร่สองงานกับอีกสิบสี่ตารางวาค่ะ ราคาไร่ละ สี่ล้านห้าแสนบาทค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อันนี้ที่เห็นคือแนวคลองนะคะ เนี่ยกว้างมาก แล้วก็ที่ดินอยู่ด้านบน มีระดับที่สูงอยู่ด้านบนจริงๆเดี๋ยวเราเดินขากลับ เดี๋ยวเราพาให้ดูพื้นที่รอบๆอีกทีหนึ่งค่ะ แต่พื้นที่ตอนนี้เราปลูกมันสำปะหลังอยู่นะคะ ปลูกมันสำปะหลัง ก็จะรกหน่อยค่ะ เดี๋ยวพาเดินเดินดูรอบแปลงอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราเดินออกมาดูแนวคลอง ความกว้างของอ่าความหนาของซีเมนต์นะคะ ที่เป็น ที่เป็นกำแพงอะค่ะหนาประมาณสามสิบเซนเลยนะคะ เรียกได้ว่าอยู่ถาวรแน่นอนค่ะ แล้วก็ลึกลงไปประมาณสองเมตร สองเมตรครึ่งประมาณนี้ค่ะ ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนะคะ แต่สูงมาก ระดับน้ำยังไงก็ไม่ท่วม ไม่ล้นคลอง ไม่ล้นแนวกำแพงแน่นอนค่ะ นี่ก็เนี่ยแหละค่ะแนวของสามไร่อยู่ประมาณนี้ อันนี้คือสภาพจริงให้เราให้เห็นเลยนะคะว่า ด้วยความที่เราอ่ะ ฝั่งนี้เราไม่ได้ปลูกต้นไผ่ใช่ไหมคะ นี่คือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น อันนี้คือให้เห็นสภาพจริงเนาะว่า ถ้าเราไม่ได้ปลูกอะไรเลย ดินมันก็จะสไลด์ลงข้างล่างแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าแนวคลองมันอยู่ค่อนข้างต่ำ แปลงของเราอยู่สูงใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราซื้อ อุ๊ย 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 ขอโทษค่ะ มี หมาน้อยอยู่ตรงนี้ โอเค <laughs> โอเค ก็เนี่ยแหละค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ปลูกอะไร แล้วเราทำกำแพงกั้นไว้เนาะ แล้วก็ถมดินให้เรียบร้อยอะค่ะ ก็จะได้รักษาระดับดินเอาไว้ นี่คือพื้นที่ภายในทั้งหมด จะเห็นว่ามันจะ จะเป็นเนินขึ้นไปนะคะ ค่อนเป็นเหมือนหลังเต่าอะค่ะ แล้วก็ สโลปลงไปที่คลองนะคะ นี่คือระดับดินจริงของที่ดินแปลงนี้จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะปลูกต้น เนี่ยค่ะ ปลูกมันสำปะหลังรอบเลย <laughs> ก็จะรกๆหน่อยเนาะ โอเค เนี่ยค่ะ จากแต่ภาพมุมสูงทุกคนจะเห็นแนวแปลงได้ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราจะโพสต์ภาพมุมสูงให้ดูอีกทีนึงเนาะ แล้วก็จะได้เห็นรูปแปลงได้ชัดเจน แล้วก็จะได้เห็นแนวคลองได้ชัดเจนด้วยค่ะ ว่าแนวคลองเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้เห็นรูปไปด้วย เผื่อทุกคนจะได้ เอ่อ เผื่อวางแผนด้วยค่ะ ว่าถ้าเกิดซื้อที่ดินแปลงนี้ไปแล้ว จะทำอะไรได้บ้างนะคะ ตอนนี้แปลงก็ปลูกมันแบบนี้เลย นี่เป็นฝั่งด้านนี้ก็คือฝั่งที่เป็นคลองอะค่ะ ของเดิมอะค่ะ จะทำเป็น ทำเป็นอ่าคันสูงเอาไว้เพื่อกั้นไม่ให้ดินมันไหลลงคลองอะค่ะ ทีเนี้ยถ้าเกิดเราซื้อไปแล้ว เราจะต้องปลูกต้นไม้ที่มันสามารถยึดแนวดินไว้ให้ ทนทานนะคะ โอเค ลกหน่อย โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ สภาพดินก็เป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็คือแนวคลองเหมือนกันนะคะ มีแนวต้นไม้อยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็พอถึงตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นด้านข้างของแปลง ด้านข้างแปลงก็เป็น ถนนสาธารณะนะคะ ยาวตลอดข้างแปลงเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะดินเดิมจะเป็นแบบนี้ ดินเดิมก็จะเป็นแบบนี้เนาะเนี่ยค่ะเป็นดินลักษณะดินทราย แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู แนวคลองอีกทีนึงนะคะ ว่าเป็นแบบไหนเนี่ยอันนี้คืออันนี้คือภายในแปลงค่ะ แล้วก็โซนนี้เดี๋ยวพาดูโซนนี้คือแนวถนนที่เข้ามาในแปลงนะคะ ที่เห็นเป็นดินตรงนี้ก็คือเป็นแนวถนน เนี่ยค่ะแนวถนนสาธารณะด้านข้าง จากเสาไฟฟ้าต้น ต้น ต้นแรกสุดอะค่ะ ยาวมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะคือแนวถนนสาธารณะ แล้วก็ยาวไปสุดคลองเลย ของเราก็ เดี๋ยวพาไปดูแนวคลองอีกทีค่ะ คลองบริเวณของเราเนี่ยจะเป็นส่วนโค้งพอดีนะคะ เดี๋ยวพาให้ดูอีกรอบนึงเนาะ เผื่อทุกคนจะได้เวลาเห็นภาพมุมสูงค่ะจะได้นึกภาพออก ตรงนี้ก็ถือเป็นส่วนถนนสาธารณะเหมือนกันค่ะ แล้วก็พอติดสาธารณะไปตรงนี้ก็เป็นแนวคลองเนี่ยค่ะ คลองอยู่ลึกมากนะคะ เนี่ยให้ดูกันชัดๆนี่คือแนวคลอง แบบนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าไม่มีโอกาสที่น้ำจะจะล้นขึ้นมาเลยค่ะแม้ว่าจะเป็นน้ำทะเลหนุนต่างๆก็ไม่เคยมีที่จะล้นขึ้นมาเลยนะคะถึงแม้ล้นก็ค่ะก็จะไม่ล้นแนวกำแพงที่ทำไว้แน่นอนนะคะนี่คือแนวแปลงแล้วก็ส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนด้านหลังแปลงสามไร่สองงานค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นแบบนี้ที่ว่างๆข้างล่างตรงนี้ค่ะก็คือเป็นระยะของคลอง เป็นบริเวณของคลองค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นตลิ่งก็เหมือนเป็นที่งอกประมาณนั้นนะคะแปลงที่ได้ด้านติดตรงนี้ก็คือว่าถือว่าได้ได้ประโยชน์ไปเลยได้ได้ใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้ประมาณนี้เลยค่ะ ก็ฝากไปด้วยนะคะถ้าเกิด ท่านไหนที่กำลังจะ อมองหาที่ดินติดคลองเนาะที่ดินริมคลองค่ะแปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่ ได้ความกว้างติดคลองค่อนข้างกว้างแล้วก็ ถนนหนทางสาธารณูปโภคเข้าถึงได้ง่ายนะคะเนื้อที่สามไร่สองงานกับสิบสี่ตารางวาค่ะเป็นโฉนดพร้อมโอนนะคะราคาไร่ละ สี่ล้านห้าแสนบาทค่ะถ้าใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้หรือว่าจะเข้ามาดูก่อนก็ได้นะคะอยู่ซอยพยูนสิบเอ็ดค่ะพยูนสิบเอ็ดเข้ามาแปลงท้ายสุดเลยค่ะสามารถจอดรถได้รถเข้าออกได้สะดวกค่ะ ฝั่งถ้าเกิดมาจากสี่แยกสี่แยกสนามกีฬามุ่งตรงไปทางหาดพยูนค่ะซอยพยูนสิบเอ็ดจะอยู่ซ้ายมือนะคะเลี้ยวเข้ามาในซอยได้เลยแปลงท้ายสุดสังเกตง่ายๆจะมีสวนมันสำปะหลังอยู่นะคะนั่นคือที่ดินแปลงนี้เลยค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสามไร่สองงานสิบสี่ตารางวาค่ะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะไว้เจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ